มีเหรียญโปรยทานนะคะ ใครจะรับไปโปรยทานงานต่างๆได้นะคะทำเสร็จแล้วงานแฮนด์เมดเองนะคะทำกับมือนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดูนะคะ งานเหรียญโปรยทาน นี่ทำกับมือ เราเองนะเพื่อนๆอันนี้แมว สวยไหมน่ารักไหม งานแฮนด์เมดเองจ้า นี่ทำงานแบบง่ายๆนะคะ หมู อันนี้หมูก็มี อันนี้แมว แมวเอาไปแต่งรถได้เนี่ยอันเนี้ย ไปโยนก็ได้มันจะมีเหรียญอยู่ข้างในนะคะ มันจะมีเหรียญอยู่ข้างใน มันจะเป็นตะกร้าเลยนะคะ รับไปโยนทานได้จ้า งานของเราเองทำเองนะคะ